ในที่สุดก็เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับรถขุด Volvo ซึ่งหลายคนก็ ติดตามกันอยู่ฮะ ต้องบอกว่าคันนี้ได้รับความสนใจจาก เอฟ ซี ของเรานะฮะ วันก่อนครับผมลงรูป เงาดำๆ บางคนก็ทายผิดทายถูกนะครับวันนี้เปิดตัวเรียบร้อยครับกับผู้แทนขายใหม่ นั่นก็คือกลุ่มของฮีโน่ชัยรัชการครับ โมเดลนี้เขาบอกว่ามีดีสุด ตั้งแต่ Volvo ทำมาในตลาดของเมืองไทยเรา เริ่มจาก body ใหม่ฮะเครื่องยนต์ใหม่ด้วย แล้วก็หลายสิ่งหลายส่วนพอสมควรเดี๋ยวผมค่อย ไล่เรียงกันไป ตั้งแต่ body ภายนอกผู้ชมเห็นไหม หลังเขานี่ล้ำๆคันนี้ลองมาแล้ว สองสาม รอบครับ ฝุ่นค่อนข้างที่จะคลุ้งอยู่ เดี๋ยวกำลังมีการปรับจูนลูกค้ามาลองรถนะฮะ แล้วก็มีอาจารย์ของทาง Volvo ครับขึ้นไป train ให้อยู่ ซึ่งมันแตกต่างจากรุ่นเดิมรุ่นเดิมนั่นจะเป็น อี ซี สองร้อย ดี พอมารุ่นนี้ครับ สองหนึ่งศูนย์ เอฟ เป็นรหัส F แล้วนะ อ่ารหัส E หายไปไหน หลายคนตั้งคำถามอะทำไมไม่มี E โดยเครื่องเป็น F เลย ซึ่ง F เนี่ยก็เป็นเกรด Heavy Duty ผู้ชมไล่มาตั้งแต่เหล็กเลย ตัวโครงสร้างของตัวบูมครับใช้เป็นเหล็กเกรด Heavy Duty แล้วก็ตัวอาร์มฮะตัวนี้ก็เป็นเหล็กเกรด Heavy Duty ครับส่วนมุ้งกีครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กหนาเสริมพิเศษมา เครื่องยนต์สี่สูบนะฮะ ในระบบ Common Rail Turbo ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้าแต่ว่าทำงานต่ำนะ ตั้งแต่รอบที่ สองพัน รอบครับรีดม้ามาค่อนข้างที่เต็มเลย ช่วงล่างเป็นแบบมาตรฐานนะเจ็ดทับสอง ส่วนโหมดในการขุดครับมีทั้งหมดอยู่ที่สิบโหมดด้วยกัน อ่ะกำลังไล่เรียงอยู่ครับเดี๋ยวไป train นะที่เขาบอกว่ายังไม่เคยขึ้น Volvo เลย ตอนนี้ขึ้นครั้งแรกครับดีลูกค้าจริง อ่ะอาจารย์เราปิดประตูแล้ว เห็นไหมฝาเครื่องไม่มีแล้วนะ ถ้าสังเกตฮะข้างบนนี่มันจะแฟลตเลยคือแบนเรียบไปเลย control ที่ตอบสนองเร็วครับผู้ชม รอบวงสวิงสิบสามรอบต่อนาทีนะ ตอนนี้ผลิตที่ ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ครับ ยืดไกลสุด เก้าจุดเก้า เมตรครับ เก้าจุดเก้า เก้าจุดเจ็ด ประมาณนี้แหละ ล้วงลึกก็ประมาณ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด ฮะ ยกสูงสุดก็ประมาณ เก้าจุดเก้า เมตรครับ น้ำหนักตัวเขาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตันกับอีก หกร้อย กิโลกรัมครับ ส่วนราคาค่าตัวนี่เป็นช่วงไฮไลท์เลย หลายคนอยากรู้ครับ ราคาอยู่ที่สามล้านกลางๆบอกเลยว่าสามล้านกลางๆ สามเจ็ดสามแปดประมาณนี้ ทางฮีโน่ชัยราชการบอกว่าขายทุกเงื่อนไขครับ มี พี เอ็ม ให้มาตรฐาน เจ็ดพัน ชั่วโมง อ่า บุงกีหนึ่งคิวนะฮะหนึ่งคิวเต็มเป๊ะๆเลย มีโหมดเต่าตายครับรอบวงสวิงจัดจ้านนะสิบสามรอบครับมาครั้งนี้ มาด้วยหุ่นที่ค่อนข้างที่หล่อล่ำ แล้วก็เทคโนโลยีจัดเต็มฮะ ภายใต้สโลแกน ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo กับผู้แทนขายใหม่นะครับ เป็นฮีโน่ชัยรัชการนะ พี่แกบอกว่ายังไม่เข้ามือ นี่คือลูกค้านะ ยังไม่ใช่โอเปอเรเตอร์มืออาชีพฮะ ลูกค้าที่มาร่วมเปิดงานในครั้งนี้ครับ กรุงเทพ นู่นใกล้ๆกับสนามบินนะ สามล้านกลางๆนะผู้ชม ด้วยหุ่นด้วยกล้ามที่มันลงตัวใหม่ออกแบบมาใหม่ดีไซน์ใหม่ครับเห็นไหม ไฟท้าย มีไฟ แอล อี ดี นะแล้วก็มีกล้อง แบบฝังในตัวเลยครับผู้ชม ซ่อนในตัวตูดมันใหญ่ขึ้นนะ ดูแลมิติตัวรถ มันหนาขึ้น แต่ก็ไม่ได้หนามากเตื้อทะเหมือนบางค่ายนะ <laughs> คือมันลงตัวอ้าว การดีไซน์การออกแบบมันล้ำๆนะ ทุกอย่างเขาลงตัวหมดเลย คนรีวิวชอบนะเห็นหุ่นนี้แล้ว ความกว้างตัวรถครับอยู่ที่สองเมตรแปดสิบห้าเซน วัดจากแท็กซ้ายไปแท็กขวานะครับ ไม่ถึงสามเมตรแล้วเพราะฉะนั้น ขึ้นโรเบตในการย้ายไม่ล้นแน่นอนนี่แหละที่หลายคนชอบครับ แรงกดปลายบุ้งกีนะฮะตามข้อมูลเขาบอกว่าอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านิวตันเมตร ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ที่สำคัญ เขาให้ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้มาด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะล้นครับ ถ้าเต็มแล้วตัดแน่นอน ตัวเครื่องสี่สูบนะฮะ ตัวนี้ออกแบบมาใหม่ทำมาใหม่ครับ แตกต่างจากรุ่นเดิมแน่นอนฮะ เห็นไหมตัวราวกันตกเขา ราวกันตกสีส้มนะครับสูงขึ้น ทางเดิน ตัวนี้อยู่ด้านข้างครับ ที่จะไป service ขึ้นข้างหลัง แหม ด้วยสไตล์ของลูกค้าครับไม่กล้าลองหนัก อ้าวแค่นี้บอก ห่วย โอ้ พี่แกยังเกรงเกรงอยู่ครับ ด้วยที่ว่าเป็นรถใหม่นะฮะเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ระบบใหม่ครับ การใช้งานต้องมีการจูนสมองใหม่ <laughs> บางทีบางครั้งเคยขึ้นไปขับ control แบบซ้ายฮะ อ่ะ ลงมาแล้ว